คาถาพลิกชีวิต หลวงปู่ศิลา สิริจันโท นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ลาหุ สุริยังจันทัง ปมุจจสุ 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 มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ลาหุ สุริยังจันทัง ปมุจจสุ